ในขณะนั่งนอนภาวนาด้วยความรู้ตัวแบบผ่อนคลาย เมื่อนั่งหรือนอนไปนานๆ โดยที่มือเท้าไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ไม่กลืนน้ำลาย อาการเหน็บชาหรืออาการของเวทนาอย่างอื่นย่อมเกิดขึ้นตามมา เมื่อเกิดขึ้นก็ไม่ต้องขยับกายหนี ลองฝึกใช้ลมหายใจเรานี่แหละช่วยขับไล่ แต่อย่าใช้ลมที่สูดเข้าออกจากโพรงจมูกภายนอกขับไล่ เพราะมันจะทำให้สติหลุดออกจากกายได้ง่าย ให้ใช้ลมในกายระหว่างอกกับท้องขับไล่ โดยหายใจเข้าแล้วใช้ลมหายใจออก ไล่ไปที่อาการเหน็บชาหรืออื่นๆที่กำลังเกิดขึ้น ไล่ให้ไหลออกไปทางเบื้องล่างหรือปลายเท้าอยู่เสมอ การไล่ต้องไล่อย่างนิ่มนวล ต้องรู้จักผ่อนลมหนักเบาตามที่เห็นว่าสมควร ฝึกเอาลมหายใจออกไล่ไปที่อาการอยู่เรื่อยๆ ไม่นานอาการต่างๆก็จะคลายหายไป พร้อมกับจิตเริ่มสงบด้วยสมาธิตามชั้นต่างๆ และหากทำความผ่อนคลายให้เกิดขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง จิตก็จะยิ่งดิ่งลึกลงกว่าชั้นสมาธิ คือลึกเข้าไปในกายอยู่เรื่อยๆเช่นกัน หากมีอาการอื่นๆเกิดขึ้น เช่นเหมือนมีลมหมุนป่วนอยู่ในท้อง หัวใจเต้นแรงเหมือนเดินขึ้นเขาหรือจะหลุดออก อาการเหมือนถูกแหวกเข้าแหวกออกบริเวณอก หรือเหมือนโดนมีดกรีดหรือเข็มแทงให้เจ็บ หรือตัวแข็งเป็นท่อนไม้ก็ไม่ต้องตกใจกลัว เพราะเมื่อจิตดิ่งลึกลงในกาย ย่อมพบเจอเข้ากับอาการเหล่านี้เป็นธรรมดา และต้องพบเข้าด้วยกันทุกคน อาจจะต่างกันที่หนักหรือเบาเท่านั้น แล้วอาการเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเพียงครั้งสองครั้ง แล้วจิตก็จะทวนกระแสผ่านไป หรือหากมีอาการอื่นๆเกิดขึ้น ก็ให้ถือเอาความรู้ตัวอย่างผ่อนคลายไว้เป็นหลักเสมอ ต่อไปเมื่อจิตมีกำลัง เรื่องมรรคผลชั้นต่างๆเขาจะเกิดขึ้นของเขาเอง ขอเพียงเรามีใจศรัทธาเชื่อมั่น สร้างเหตุปัจจัยแห่งการเจริญสติสัมปชัญญะแบบผ่อนคลาย ด้วยความตั้งใจเท่านั้น แล้วผลก็จะเกิดขึ้นมาตามลำดับ